เป็นสนามให้พี่ๆที่ยังไม่มีลูกไม่มีครอบครัวอย่างแอนทอง ติ๊กเจดศิริต้า เพชรกรุณพล ซ้อมเลี้ยงเด็กขั้น advance กันได้เลยค่ะ เพราะนอกจากแฝดเฮเดนโจชัว เป็นสายแข็งในละครอย่าลืมฉันแล้ว ล่าสุดพี่ดาหทัยรัตน์ผู้จัดยังให้น้องอันดามารับเชิญ เล่นเป็นลูกสาวหนุ่มเพชรเศรษฐีเจ้าของโรงแรม ที่มาร่วมวงจีบนางเอกแอนทองในเรื่องนี้ด้วย โดยมาเข้าฉากถ่ายแบบกับฝาแฝดที่หัวหิน ซึ่งพี่อันดาพลิ้วมาก โพสซ้ายโพสขวาให้น้องแฝดทำตามอย่างมืออาชีพทำให้พี่ๆทุกคนหัวเราะด้วยความเอ็นดูกันสุดๆ โดยเฉพาะตอนที่สามนักแสดงจิ๋วต้องพูดตามบทกันทีละคน ซึ่งพี่อันดาอดทนส่งซิกกระพริบตาอ้าปากลุ้นน้องๆสุดตัวจนถึงขั้นต้องออกปากพูดบทให้แทนซะเลยล่ะค่ะ
แล้วสนุกไหมครับโชโด
ฟัน
โจ
ฟันหนูครับ
สนุกไหมคะ
คดีสุดยอดมาก
ไม่ได้สอนเลยค่ะ น้องเขาไม่ได้หยุดอยู่นิ่งให้สอนเลยค่ะสนมากค่ะ ดูขนาดตรงนี้สิคะ ความสั้นมาแล้ว ค่ะก็อย่าลืมดูละครอย่าลืมฉันนะคะ ก็จะมีหนูมีพี่ลิต้ามีพี่แอน มีพี่ก้องมีหลาย ๆ คนให้ติดตามชมค่ะ มีพี่ติ๊กด้วยค่ะ แล้วก็มีสองคนนี้ค่ะ ตัวแสบเนี่ยค่ะ